รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สอนอแสนแสบ สอนอแสนแสบไขคดีบันเทิงแสบวันนี้พบกับประเด็นร้อนฉ่ากับคดีความของอุ้มลักขณาโดนแอบอ้างชื่อไปขายบริการ ห้ามพลาดกับการสืบคดีในรายการสอนอแสนแสบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเสครับ
สวัสดีว่าที่อาสาอาร์ต
ครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการสอนอ
สะอ๋อคนละคำเหรอเออเออเออ
คนละคำคนละคำฮะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสอนอ
แสนแสบครับ
เอ
วันนี้เราจะมาไขคดีบันเทิงแสบแนบทิ้งเจอ
มาแล้ว ครับผม
อะไรเนาะ
มันแสบไม่ได้แสบขนาดนั้นไม่แสบขนาดนั้น
อ๋อ
ในรายการของเราแสบแบบสดๆเลย
ใช้ไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆในสอนอแสนแสบ
ครับผม ใช่แล้วครับวันนี้นะฮะข่าวบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะรู้อยากจะทราบ
ครับ
เหยี่ยวข่าวของเรานักข่าวของเราเหยี่ยวข่าวใช้คำเก่า
โอ้โห ครับ เหยี่ยวเหยี่ยวข่าวเก่ามากอาร์ตเกิดยุคไหนเนี่ย
เปลี่ยน
เหยี่ยวข่าว
เปลี่ยนคำหน่อยไหมเออเอาเป็นบอกว่านักข่าว
ครับ เออ
นักข่าวแสบของเราฮะจะไปตามสืบตามเสาะมาอย่างแน่นอนครับผม
ครับ ใช่นะครับทุกวันบ่ายโมงตรงทางช่อง GMM Channel แห่งนี้นะครับ
ครับแต่ก็อ่า
วันนี้เนี่ยอะอะไร
ไม่มีอะไรไม่
จะงับอะไรเมื่อกี้
ไม่มีฮะไม่มีอะไรฮะ
วันนี้พิเศษจริงๆเมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วในในตัวอย่าง
ครับ
เดี๋ยวจะมีคดีใหญ่
อ่า
คดีของอุ้มลักขณา
โอ้นี่หลายหลายคนอยากรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมเนี่ยสละตัวเอง
อ่า
ลงไปสืบไปคลุกไปเคล้าเกี่ยวกับประเด็นนี้
ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าเสก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ
เดี๋ยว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  ผมมีอีกนามหนึ่งว่าเสแปดพัน
อ๋อ
เป็นเพื่อนกับแพทแปดพัน
โอเค โอ้
ครับผม
ปกติอยู่ที่ แปดพัน
ใช่ไหม ผมไปสืบมาเรื่องนี้เดี๋ยวมีสำนวนคดีมาฝาก
ครับผม
นะฮะแต่ตอนนี้อะไร
แต่ ให้วันนี้จังหวะคล่องๆเลยเส
เออเอ้าว่าไป
ก่อนอื่นคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปบันทึกประจำวันวันนี้
ครับ อืม
นะฮะมีห้าอันดับนะครับห้างที่รถติดมากที่สุดในกทมมาฝากกัน
อันนี้เราได้รับรายงานมาจากจราจรกลาง
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 อาร์ตอาร์ตพอแล้ว
ขอดูขอดูไปดิขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ
อาร์ตอาร์ตพอแล้วพอแล้ว
เจอทุกวันเลยหน้าเดินนายพระรามเก้า
ซีกันนะ
โอ้โห
ผมได้ให้ อู้จะว่าลูกน้องมันมันเล่นไม่เต็มปากเนาะ
ว่าที่ตำรวจอาสา
อ่า
ไปดูมา
ไปดูมา
ไปดูมาว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างที่แบบห้างไหนที่แบบรถติดเยอะที่สุดเลย
ร้องเรียนมาอันดับหนึ่งนะครับเดอะมอลล์งามวงวาน
โอ้อันนี้ชัดเจนนะ
นะ
มันจะเป็นลงสะพานลงมาปั๊บหรือว่าจะลงจากข้างล่างมาเข้าหน้าเดอะมอลล์
อืม อืม อืม
นั่นใช่มันมีอยู่สองเลนไง
เออตรงนั้นเนี่ยไปเรียนเคมีอาจารย์อุ
เออ เออ
เออแล้วก็รถอาจจะติด
ฝั่งตรงข้ามเป็นไอทีอะไรสักอย่างจำไม่ได้
ใช่พันทิปพันทิปสองอะไรทุกอย่าง
พันทิปสองอ่า
เออก็รถติดนะครับอันดับสองครับเดอะมอลล์บางกะปิ
โอ้อันนี้ชัดเจน
ใช่
จะทะลุออกมาจากทางศรีนครินทร์เลี้ยวซ้ายมานี่ก็แน่นหรือจะวิ่งเส้นลาดพร้าวแล้วยูเทิร์นโอ้นี่ก็แน่นครับ
อืม อ่า นี่ว่างๆขับแท็กซี่ด้วยเหรอ
<laughs> เป็นกรมโยธา
อ๋อ
<laughs> รู้จักหมดเลย
อันดับสามครับสยามพารากอน
โอ้วิ่งจากจุฬามาเลี้ยวขวาแน่นใช่ไหมเลี้ยววิ่งมาจากตรงนู้นเลยไอ้ตรงโรงแรมเอเชีย
เออ โรงแรมเอเชีย
เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็แน่น
ก็แน่น
หรือจะตรงมาจากทางนี้เลยทางพระพรหมฮะตรงตรงเข้ามา
นะพระพรหม ก็อ
แน่นเออื แน่นไปหมดนะฮะ
ม อันดับสี่เซ็นทรัลลาดพร้าว
โอ้โหลาดพร้าวนี่ถ้าวิ่งมาจากวิภาวดีขาเข้าขาเข้ามานี่ก็แน่นนะฮะหรือจะวิ่งมาจากขาออกยูเทิร์นเข้ามาก็แน่นหรือจะวิ่งจากทางเส้นพหลโยธิน
เออ เออ เออ
ไปทางไหนก็แน่น
เออไอ้นี่
ครับผม
ว่างๆขับรถกินลมตอนดึกหรือไงเนี่ยมันรู้ไปทุกเส้น
<laughs> รู้จักกับจราจรจราจรกันเยอะ
และอันดับที่ห้าแพลตตินัมน้ำน้ำ
แพลตินัมวิ่งจากเส้นนี่เลยเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บโอ้โหนี่แน่นเชียร์เลยหรือจะวิ่งจากเส้นพญาไทข้ามสะพานมาปั๊บยูเทิร์นเข้าก็เข้าไม่ได้อีกตำรวจรอเลย
เออ เออ เออเออ เออ
เราก็ต้องยูเทิร์นให้มันถูกต้อง
เออ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็แน่น
เออ
แน่นไปหมด
ห้าอันดับนี้แน่นทุกอันดับ
ครับผม
นะครับยังไงในวันที่มันเออช่วงคนเที่ยวยังไงก็หลีกเลี่ยงกันหน่อย
ใช่
จราจรกลางเขาฝากมา
แม่แทบคิดไม่ทันเลย <laughs> หลายเส้นเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เอาละตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วฮะที่หลายๆคนรอคอยนั่นคือช่วง
โอเค
ลงบันทึกประจำวันครับผม
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน สร้างความกังวลใจให้กับสมาพันธ์วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์พร้อมด้วยเหล่าผู้ประกอบการดิจิตอลทีวีเป็นอย่างมากหลังกสทช.กำหนดราคาค่าคูปอง set top box ในราคา หกร้อยเก้าสิบ ทั้งที่ผลประชาพิจารณ์ทั่วประเทศก่อนหน้านี้ออกมาอย่างชัดเจนว่าต้องการในราคา หนึ่งพัน บาทซึ่งทำให้ขัดแย้งต่อข้อเท็จจริงของราคาเทคโนโลยีที่สามารถรองรับการดูแบบคมชัดในระบบ เอช ดี ได้ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นประชาชนผู้บริโภคอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองก็จะได้รับผลกระทบเกิดการขาดทุนซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลหนึ่งในผู้ร่วมแถลงข่าวชี้แจงในครั้งนี้ก็คือพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาตัวแทนผู้บริหารจากช่อง GMM Channel ที่ก็อยากจะร้องขอความเห็นใจต่อคสช.
ให้มาควบคุมดูแลในส่วนนี้ด้วย พร้อมทั้งถามไถ่กับประเด็นซีรีส์ฮอร์โมนซีซั่นสองที่ on air ในช่อง GMM Channel จะโดนกสทชแบนและความพร้อมของคอนเสิร์ต Give Me Five คอนเสิร์ตเรท A พร้อมแค่ไหนแล้วครับ
การที่ได้มีการทำประชาพิจารณ์ออกมาเนี่ยก็ทุกคนก็สรุปกันว่าราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกรงว่าการที่เราเราเราที่จะให้คูปองในราคา หกร้อยเก้าสิบ เนี่ยค่ะก็กลัวว่าประชาชนจะเดือดร้อนผู้บริโภคจะเดือดร้อนแล้วถ้าเกิดไม่ได้นำเอาเงินนี้ไป ไปซื้อกล่องกันจริงๆหรือว่าไปทำในสิ่งที่จะทำให้ได้ดูทีวีดิจิทัลกันจริงๆเนี่ยโอกาสในการที่มันจะเกิดและเติบโตของทีวีดิจิทัลมันก็จะไม่เป็นจริงวันนี้เราก็เลยจะมารวมตัวกันเพื่อเพื่อที่จะมา พูดคุยกันนะคะแล้วก็เราก็อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นทางกสทช.ก็ดีหรือจะต้องส่งไปทางท่านทางคสช.ก็ดีเนี่ยค่ะได้ร่วมพิจารณาในในประเด็นเหล่านี้กันคือต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าในวันนี้เนี่ยวัยรุ่นของเราก็คงมีความเป็นจริงก็คงมีอะไรรุนแรงอยู่แต่เพียงแต่ว่า ความตั้งใจของผู้ผลิตหรือ จี ที เอช เองเขาคงมีความตั้งใจในการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าดูตอนนี้ก็หลังจากจบละครแล้วมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่จะมาช่วยทำให้น้องๆวัยรุ่นที่ได้ดูก็คงมีความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้กันมากขึ้นหรือว่าหรือว่าผู้ใหญ่ที่ดูก็คงมีการมุ่งไปในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆมากขึ้นก็สำหรับ Give Me Five นะคะเดี๋ยววันที่เจ็ดนี้ก็จะมีการแถลงข่าวที่พารากอนแล้วก็จะขายบัตรด้วยนะคะทางพี่ฉอดเองกับทีมงานก็กำลังอยู่ระหว่างการทำงานการเตรียมงานการที่จะได้คุยกันหรือการที่จะ ได้คิดกันว่าจะทำยังไงที่จะให้น้องๆทั้งห้าคนนั้นมีโอกาสได้แสดงความสามารถรวมไปจนถึงยังมีแขกรับเชิญที่ตระการตาอีกมากมายนะคะหลายคนที่แบบเรียกร้องกันมาเหลือเกินทุกคนทั้งห้าคนก็จะมีแขกรับเชิญของตัวเองซึ่งนี้ก็เปิดมาบ้างแล้วเพราะว่าเรียกร้องกันเหลือเกินสำหรับอย่างคุณณเดชน์ก็จะมีน้องยาย่าเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวติดตามต่อไปก็จะมีแขกรับเชิญของของแต่ละคนมาร่วมด้วยค่ะ
สำหรับซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นสองที่เหล่าแฟนๆต่างตั้งหน้าตั้งตารอแบบข้ามปีเมื่อออกอากาศก็มี feedback แบบเต็มๆแต่ทว่าก็ดันมีกระแสข่าวลือออกมาหนาหูว่ากสทช.จะสั่งแบนฮอร์โมนซีซั่นสองอีกครั้งหลังจากคราวที่แล้วเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจากซีซั่นหนึ่งงานนี้เมื่อได้เจอตัวสามนักแสดงอย่างมาร์ชจุฑาวุฒิพร้อมด้วยต่อธนภพและก้าวสุภัสราก็ต้องให้ทั้งสามคนเป็นตัวแทนนักแสดงได้ชี้แจงข่าวดังกล่าวกันหน่อย
จริงๆแล้วเหมือนเป็นอะไรสักอย่างใน social network มากกว่า แล้วก็สิ่งที่เราพบก็คือเท่าที่เรารู้ตอนนี้ฮะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับผมส่วนเรื่องประเด็นที่พี่ๆมีบอกว่ามีทางซีซั่นสองมาด้วยเนี่ย ตอนนี้คือ จากทางผู้ใหญ่เท่าที่เราคุยกันนะฮะคือยังไม่มีการรับทราบถึงทางช่อง แต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยอาจจะต้องคุยกับพี่ยงมากกว่าครับ เรายอมรับว่าประเด็นประเด็นซีซั่นนี้เรามันค่อนข้างอาจจะแรงกว่าซีซั่นแรก แต่ว่าสิ่งที่มันสิ่งที่มันยังยังคงเสถียรอยู่ก็คือ สิ่งที่เราเล่าเรามีเหตุผลที่จะเล่าอะไร
แต่คนบอกว่าหนังเรื่องนี้สร้างไว้ให้มาร์คโดยเฉพาะเลย
โอ้ยไม่หรอกครับ ทุกๆทุกๆตัวละครทุกๆคนสำคัญครับ ทีมงานสำคัญ แล้วก็ตัวละครทั้ง สี่ ตัวที่เล่นหลักๆสำคัญหมดครับ
อื
อ่ะก็เชื่อว่าน่าจะไม่ถูกแบน
ม ใช่
นะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องราวที่สะท้อนสังคมที่แบบว่าก็สังคมเราที่เกิดขึ้นตรงนี้จริงๆ
นะ ถูกต้อง
นะครับ
ส่วนคดีแรกนะครับคุณชอดก็มาร้องเรียน เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
นายครับมันมันเป็นมุกเรื่องของยศยศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะต้องเรียกนายว่าครับครับครับพอดีผมเล่นเป็นเสนะครับนายครับ
อ๋อ อ๋อเสเสเส อ๋อก็คือใหญ่กว่าพี่ชอด
อ่าไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่าอาจจะต้องเรียกว่าคุณชอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นมุกเฉยๆนะฮะ
ครับครับครับ ขออนุญาตเสนิดนึงนะครับเสพูดเลยนะครับ
ครับครับ ครับ มานี่ มานี่มานี่
ครับ
พี่ชอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาครับ
ครับผม
ก็ออกมาร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีของคูปองจากกสทช
ครับ
ที่บอกว่าตอนแรกมูลค่าอาจจะถึง หนึ่งพัน บาท
อ่า
ไปไปมามาลดเหลือ หกร้อย
ครับผม
นะครับคุณชอดก็ต้องมาเออ
พี่ชอตพี่ชอต
พี่ชอดก็ต้องมาร้องเรียนกันสักนิดหนึ่งอาร์ตมานี่
ครับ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 
อาร์ตมานี่แล้วเออนะครับ
ครับผม อ่ะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนได้ชมนะครับสำหรับทีวีดิจิตอลกันเยอะๆ
ครับ ถูกต้อง
อ่ะก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่นะครับสุดยอดพระเอกเจอสุดยอด production อย่าง Give Me Five Concert
โอ้โหวันพรุ่งนี้แถลงข่าวแล้วนะฮะก็เจอกับเราสองคนได้ในนามของพิธีกรนะครับ พิธีกรจากสน.แสนแสบจะเข้าไปล้วงลึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอนเสิร์ตนี้บ้าง
พรุ่งนี้ทั้งเสและว่าที่อาสาอาร์ต
ครับ
จะปลอมแปลงแฝงกายเข้าไปในคอนเสิร์ต
อ่า
ในคราบของพิธีกร
ครับผม
เพื่อจะไปสืบว่าหลังเวทีเขาเป็นยังไงกันบ้าง
รวมถึงการสัมภาษณ์ทั้งห้าคน
ครับ
และหัวเรือใหญ่นั่นคือ
มาริโอเมาเรอร์
<laughs> พี่ชอด <laughs> มาริโอหัวเรือใหญ่เลยเหรอ
ไม่เอาไม่กล้าเล่นแล้ว ไม่กล้าเล่นแล้ว จริงหรือไม่ที่มาริโอขอร้องแค่หนึ่งเพลง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสืบมาให้
เออ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้บันทึกประจำวันมาเพิ่มอีกแล้วครับเสครับ
อุ้ยใครอีกเดือดร้อนเนี่ย
มาเพิ่มอีกอีกหลายข่าวเลยครับ
ครับ
เชิญครับคุณผู้ชมครับ
เป็นประเด็นเช้าโชว์สุดฮอตกับกรณีของขวัญอุสามณีเก้าเหลากับฝ้ายนิชานันเหตุเพราะหึงพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์จนถึงกับสาดเหล้าใส่หน้ากันกลางงานวิวาของซีศิวัฒน์และเอมี่เอมิกาแถมล่าสุดยังมีข่าวเมาส์อีกว่าภายในงานยังมีเรื่องของไฮโซหนุ่มเป๊กสัญชัยบูนอกจอกับพระเอกท่านธนากรงานนี้เมื่อได้เจอตัวเจ้าของงานแต่งงานอย่างซีและเอมี่ก็ต้องขอถามถึงข่าวคราวดังกล่าวสักหน่อยว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือในวันนั้นบอกตรงๆนะครับผมผมผมค่อนข้างผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะจริงนะครับเรื่องนี้ไอ้เรื่องการสาดเหล้าไม่สาดเหล้านี้หรือหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะฮะเพราะวันนั้นเราเจอน้องขวัญแล้วก็ยังกอดกันอยู่เลยแล้วก็ยังมีความสุขกันอยู่เลยทุกคนก็ยิ้มแย้มมีความสุขกันมากเพราะฉะนั้น ผมว่ามันค่อนข้าง ยากมากที่คนจะทะเลาะรุนแรงกันแบบนั้นถ้าเกิดมีการสาดเหล้าจริงๆผมว่าเราต้องรู้แน่นอนเราต้องรู้แน่นอนครับวันนั้นวันนั้นไม่มีแต่ถ้าของพี่ทันเนี่ยคือสามารถพูดได้เลยครับว่าไม่ไม่จริงแน่นอนเพราะว่าผมอยู่กับพี่เป๊กด้วยแล้วก็อยู่กับพี่ทันด้วยถึงตอนเช้าเลยนะฮะ กับพี่เป๊กเนี่ยผมอยู่ด้วยตลอดไม่ไม่มีเรื่องแน่นอนเพราะว่า คือเราอยู่กันข้างกันตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยดูแลเขาอะไรเงี้ยเราก็ยังเดินเดินไปสนุกสนานยิ้มแย้มกันแล้วก็ วันนั้นพี่เป๊กก็ไม่ได้ขับรถมาก็ยังให้น้องที่สนิทกันขับรถไปส่งพี่เป๊กถึงที่บ้านเลยส่วนพี่ทันเนี่ยก็ยังอยู่กับเราจนถึงตอนเช้าเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องแน่นอนครับงั้นผมว่าข่าวนี้ไม่จริงแน่นอนครับ
ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องข่าวฉาวของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ล่าสุดสาวฝ้ายเวรุลีออกมาเผยว่าไม่ขอยุ่งหลังน้ำเพชรออกมาแฉแหลกกองประกวดพร้อมแสดงความคิดเห็นว่าต้องมีการคืนมงกุฎให้กองประกวดพร้อมขอส่งกำลังใจให้แอลลี่ก่อนเดินทางไปอวดโฉมประชันความงามบนเวที Miss Universe แถมล่าสุดแอบได้ยินมาว่าเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดเรียบร้อยโรงเรียนคุณแดงแล้วจ้า
เออก็ก็อันนี้ no no comment ค่ะ
อืมอืม
จริงๆถ้าคือถ้าเป็นหนูหนูหนูจะไม่ทำดีกว่าค่ะอย่างงี้
อืมอืม
ฝ้ายมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับเรื่องที่เขาบอกว่าไม่ยอมสละมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออันนี้คือเป็นแล้วแล้วแต่เขาแล้วกันค่ะแต่ว่าด้วยด้วยกฎของทางกองประกวดหนูว่าน่าน่าจะต้องคืนนะคะหนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอยู่กับคุณแนนก็ก็น่าจะโอเคกว่า
เซ็นไปกี่ปีคะ
ก็สามสามปีค่ะอ๋ออันนี้หนูยังไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เข้าไปคุยอะไรเลยค่ะ
ทางทางผู้ใหญ่เขายังไม่ได้คุยกับเราหรือว่า
ยังค่ะยังไม่ไม่รู้เรื่องก็ให้กำลังใจตรงนี้เลยละกันเนาะค่ะก็ อ่าให้อลิสู้ๆนะคะเห็นรูปออกมาแล้วสวยมากค่ะก็อยากให้ทำให้เต็มที่ค่ะ
ปิดฉากรักต่างวัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวหนิมคนึงพิมพ์หรือหนิม เอ เอฟ ห้า กับแฟนหนุ่มที่อายุห่างกันรวม ยี่สิบ ปีอย่างจิ๊บวสุหลังซุ่มคบหาดูใจกันมายาว สาม ปีโดยเรื่องนี้เกิดจากสาวหนิมโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวตัดพ้อเรื่องความรักนั่นเองโดยเหล่าบรรดาแมงเม้าแอบเล่าให้ฟังว่าสาวที่แอบเป็นกิ๊กจนทำให้รักร้าวคือนางเอกสาวจากวิกพระรามสี่อุ้ยศึกชิงหนุ่มหรือเปล่าจ๊ะ
ที่โพสต์ไอจีก็ เอ่อเป็นความรู้สึกของเราค่ะที่เราอยากระบายคือแบบที่ผ่านมาเราก็ไม่เคย พูดอะไรเลยว่าแบบ เราคบกับใครเราคุยกับใครอยู่แต่ว่าวันหนึ่งพอมันมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เขา พูดถึงเราไม่ดีเอาชื่อเราไปอ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันรู้สึกแย่แล้วมันก็ช็อกมากจน ต้องระบายออกมา ตอนนี้เหรอคะก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วค่ะ
อันนี้ไม่มีการเหมือนพาดพิงมือที่สามด้วย
หนูไม่ได้พาดพิงถึง เอ่อไม่ได้พูดชื่อใครอะนะคะ แต่ว่าหนูก็ระบายแค่ในส่วนของหนูที่หนูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับหนูแค่นั้นเอง
ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรมาบ้าง
ก็ที่ผ่านมาก็ทราบมาโดยตลอดนะคะว่าเออพี่เขาก็มีคนเข้ามาหาอยู่เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็ให้อิสระเขาเต็มที่อะค่ะ พอมาถึงครั้งนี้มันกระทบกับเราโดยตรง มีการอ้างชื่อเรา มีการพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี ซึ่งหนูคิดว่าตรงนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติกัน ก็เลยต้องขอหยุดค่ะ คือก่อนหน้านี้หนูก็เคยคิดว่าอายุมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร แต่ว่า สำหรับ คนนี้แล้วก็สำหรับตอนนี้หนูว่ามันก็เป็นอุปสรรคค่ะ
อ่ะเคลียร์กันไปครบทุกข่าวแล้วนะครับ
จ้า
อะไรจ๊ะ
จ๋า
อ๋อนะฮะ
ครับ
เหมือนเสกำลังจะสื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มี
เสเป็นคนแบบพูดพูดจาหวานหวาน
พูดจาหวานหวานนะครับชอบพูดจ้าพูดจากัน
อ๋อโอเคนะฮะอ่ะก็เคลียร์กันไปสำหรับข่าวคุณหนิมข่าวของฝ้ายเวรุรีนะครับก็ตามที่เขาได้แจ้งมาแล้วกันนะครับ
ใช่ เบรกหน้าคดีใหญ่ที่เราลงไปสืบด้วยตัวเองคดีของคุณอุ้มลักขณา
โอ้โหอันนี้นี่คือเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยเสจะพูดทั้งหมดเลยเพราะเสอยู่ในกลุ่มแชทนั้นด้วยแล้วก็เสจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อ่ะได้
อ่ะยอมเหรอเส
เออยอมเลย
พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับสน
แสนแสบครับ
ครับผม
สนแสนแสบ